สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมGrit5959chanel ครับ วันนี้ผมจะมาเล่นกับเพื่อน เย้มีคนเข้ากลุ่มโจรสลัดเราแล้ว เย้
มากกว่า1 ล้านแล้วอะ
เซนเซนเข้ากลุ่มโจรสลัดเราด้วยได้ไหม ได้ไหม
มันอยากเข้ากลุ่มโจรสลัดตัวเองมากกว่า
ไม่งั้นมันจะงงว่าทำไมเรามีแค่เรากับปัน
อ่ะก็รอให้ปันไป9168ออกแคนก่อนสิ แล้วเรา
เราจะเชิญเซนซ่าโพเน็ก
มีแคนแล้ว เฮ้ยเขาบอกเขาด่าฉันอะ กิดแผลเขาเลย หาเรื่องหาเรื่อง
เฮ้ย ไอ้นี่ มันด่าว่าอะไรอ่ะ
เขาด่าฉันซักอะ
อีเซน เราจะเก็บความแค้นนี้เอาไว้
กิดไล่มันออกไหม ไล่มันออก มันจะเตะยังไงอะ ได้เอาใช่ไหม
เออเซน เวรีไฟเริ่มได้ เอา
มันไม่เปิดที
เอาไม่เวรีไฟเหรอ
มันไม่รู้ เปิดพีมันไม่เปิด PVP เนี่ยมันปิด PP อยู่
โอ้จริงว่ะ เฮ้ยเซน เรามีคำด่าที่ดีๆนะ แนะนำ หนู นูบ
เออดี
โอพี เฮ้ยเซน
มีคนอยากหาเรื่องฉันอะปัน กิด เขาฆ่าฉันไปแล้ว
เซน
กิดระวังตายกิดระวัง
เราว่า เซน เราว่าพวกเราไปหาที่อื่นกัน ไป นี่เราถ่ายคลิปอยู่ ไป เซน เราจะไปวัดดวงคนแรกนะ โอเคไหม
มันไม่มีตังค์สุ่มผล
ไม่เป็นไร เราสุ่มเอง
อืมโอเค
Bird Falcon เป็นคอลเลกชันดิ
เอามาเอากิจจะกิจมีคอลเลคชันเบอร์ฟอร์คอนหรือยัง
มีแล้ว
ฉัน
เซนเราว่าพวกเราเอาไปทำบุญให้เด็กกระจอกกันดีไหมอะ
เขาเพิ่งทำร้ายเรามาเอง
เด็กกระจอก กระจอกที่สุดนะ
มันจะขอหน่อยได้ไหมขอหน่อย
ก็ได้ก็ได้ เฮ้ย แต่คนนี้ยังไม่มีเลยนะ เพื่อนที่เรา add ไว้ตั้งนานแล้วอะแต่เราบอกว่าไว้ทีหลังอะคนเนี้ย คนเนี้ย มันเอาไหม
จะให้ใคร
เนี่ย เพื่อนคนเนี้ย เพื่อนผู้หญิงอะ
จะให้ใคร
คนเนี้ย
ก็ได้ drop ไปดิ
เฮ้ย เชี่ยเชี่ย
เฮ้ย
เชี่ย
ระวังคนนั้นมาให้
เชี่ยเวน
ระวังคนนั้นมาขโมยระวังระวัง
เวนเอาไปเลยเส้น เส้น เส้น คอลเลกชันเลยคอลเลกชัน
เออเฉียบ เบลอฉันเก็บต่อหน้ามันไม่คงแบบเสียใจ เบลดกับน้ำหน้า เนี่ย ไอ้นกดูหัวมันนก
ดูดิ หัวมันไม่ใช่นก หัวมันเป็นไดโนเสาร์
ไม่งั้นฉันก็เรียกมันว่าไอ้ไก่
เออเออ
เนี่ยก็หาเรื่อง
You is in
เออ
Yes เป็นยังไง เป็นยังไง อะไรอะอาคูมาเซนคืออะไรอะ
อาคุมะมันชื่อยูทูบเบอร์ไม่ใช่เหรอ
คูเซน
ครูเซนนะแล้วมันครูตั้งแต่เมื่อไหร่ ครูเป็นคุณเป็นใครถามดีๆหรือว่าอยากตาย
เซนพวกเรามาพิมพ์พร้อมกันไหม
ว่าอะไร
I am Thai
พิมพ์ว่าเย็ดเย็ดพิมพ์เลยว่าแอบไทย
เซน เซนต่อไปตาเซน เซนพิมพ์ถามมันว่ามันคนไทยหรือคนอังกฤษ เฮ้ย โอเปะว่ะ เฮ้ย ความลับว่ะ
กิจครู อะไรอ่ะ
เออ คืออะไรวะ
มันเป็นคนประเทศอะไรอ่ะ
จูกามะ search Google หน่อย
อืม
search Google หน่อยดีกว่า จูกามะ
กิจมีมอนลิงจะฆ่ากิจอ่ะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันฆ่ากิจไม่ได้อ่ะ เพราะว่ากิจมีลำแสงป้องกันตัวอยู่
แปลว่า อ๋อ มันเป็นคนจีน มันเป็นคนจีน แล้วจะไปตอบทำไมอะว่าอังกฤษอะ
อินโดนีเซียเหรอ
เสร็จแล้วว่าอย่าไปสนทนากับมันเลยเถอะ จะเสียเวลาไหม เซนอีกนานไหม
ไปดู
เท่ากับผม
เฮ้ย กดอะไรอ่ะ
ขอไปคุยเงียบๆกับท่านผู้ชมแป๊บหนึ่ง ขอไปคุยเงียบๆแป๊บ ท่านผู้ชม เท่ากับว่าคลิปนี้มันมีคนฆ่ากันโคตรเยอะ ผมขอปิดคลิปก่อนนะ บายบาย